ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในเกม PES Mobile 2021 นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเปิด scout นักเตะต่างชาติในไทยลีก EP 2 นะครับ นักเตะคนนี้ก็จะเป็นเจดี้คานยุคนะฮะ กองกลางจากนครราชสีมามาสด้าครับ โอเคครับสำหรับคานยุคนะฮะต้องใช้เป็นนี่ครับไทยแลนด์ลีกแล้วก็ตำแหน่งเขาคือ AMF นะฮะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นยุโรปนะครับ เพราะเป็นคนยุโรปนี่ครับ นี่ครับ 100%นี่ครับเจดี้คานยุค ประมาณนี้ครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ